สวัสดีครับผมเองนะครับผมกับรู้รอบรถ by เฮียนนท์วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Isuzu D-Max นะครับผม ตัวแรก กระจกไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับผม กดไม่ขึ้นไม่ลง เกิดจากอะไรนะครับผมเป็นที่สวิตช์หรือเป็นที่มอเตอร์เช็คยังไงได้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูกันก่อนเลยเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่มันเริ่มเสียกันแล้วนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับผม เวลามันมีปัญหาอย่าพยายาม เอาน้ำยาหรือว่าโซเน็กยาครอบจักรไปฉีดที่สวิตช์นะครับผมเดี๋ยวมันจะพาให้เสียกันหมดก่อนรับชมวิดีโอก็ฝากทุกคนกดติดตามกดถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมเพราะว่ามันมีประโยชน์กับคนทุกคนที่มีรถอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่า สาเหตุของรถคันนี้เกิดจากอะไร นี่นะครับผมก็เป็นกระจกประตูของ Isuzu D-Max เป็นลักษณะแบบนี้ สาเหตุเกิดจากคืออาการนะครับ ฝั่งด้านซ้ายทำงานแต่ฝั่งขวาไม่ทำงาน จากการตรวจเช็คแล้วนะครับ อาจจะเกิดจากวงจรด้านในเสีย เพราะว่า มันเสียมาแล้วพอดีลูกค้าเอาโซเน็กยาครอบจักรวาลลองมาฉีดดูที่ได้มันฝืดนะครับ มันก็เลยทำให้ ฝั่งเนี้ยเสียไปเลย ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผมถ้าเกิดแบบนี้พยายามอย่าเอาอะไรไปฉีดเนาะเผื่อถ้าเกิดมันเป็นสื่อไฟฟ้า มันจะทำให้ลามได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือหาสวิตช์ตัวนี้นะครับผมตรงรุ่นมาเปลี่ยน แล้วพวกนี้ก็มีทั้งเชียงกงและของใหม่เหมือนกันไต้หวันนะครับ เปลี่ยน เนี่ยตรงรุ่นเลยนะครับ ของใหม่งานไต้หวันเขามาเปลี่ยนนะครับ พอใส่ปุ๊บมันก็จะสามารถใช้งานได้เลยทันที เพราะว่า กระจกเราไม่ได้เป็นอะไร นะครับ เราเปิดขึ้นมันก็จะสามารถขึ้นลงได้เลยทันทีนะครับ ฉันทล็อก นี่ทำงานปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมในการ ตรวจเช็ค เราจะต้อง อันดับแรกก่อนที่เราจะรู้ว่า เกิดจากสวิตช์หรือว่าเกิดจากมอเตอร์เนี่ย เราจะต้อง ถอดแผงประตูก่อนนะครับ ถอดแผงประตูก่อนเนี่ยอันนี้เห็นไหมฮะของเดิมเนี่ยกดไม่ทำงานเลย จะไม่ทำงานเลยนะครับ เราจะต้องถอด สายสวิตช์มอเตอร์ตรงนี้มันจะมีสายอยู่ถอดออกมาก่อนนะครับผม แล้วก็ มีไขควงเช็คไฟ เอามาเช็คไฟ นะครับเอามาเช็คไฟ กดดูแล้วก็เช็คไฟว่าไฟไปทั้งสองเส้นไหมถ้าเกิดกดแล้ว ไฟตรงนี้ทำงานทั้งสองเส้นนะฮะก็แสดงว่า สวิตช์มอเตอร์เราเสียแต่ถ้าเกิดไฟไปทั้งกาวไปแต่มอเตอร์ไม่ขึ้นก็เป็นที่มอเตอร์ครับผมเพราะรุ่นนี้ เสียได้ทั้งมอเตอร์และสวิตช์ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ ถ้าเกิดรถเกิดปัญหาก็ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมตอบถามให้นะครับผมเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการซ่อมต่อไปจะได้ไม่บานปลายนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อที่คลิปหน้าสวัสดีครับ